แซน นี่แหละทำไมฉันต้องบอกให้นายซ้อมบ่อยๆน่ะ ถ้าเกิดนายมีเลือดเยอะกว่านี้แล้วก็มันคงจะไม่เกิดขึ้นหรอก ทำไมถึงเลือดออกล่ะ เฮ้ยเขาตีฉันอะนี่แหละเหตุผลทำไม หัวกะโหลกฉันถึงแตก <laughs> มันเป็นซอสมะเขือเทศมั้งฉันว่า นายนี่โชคดีจริงๆที่พายรัฐเก่งเรื่องด้านเวทมนต์แม้จะเป็นการฮิวก็ตาม เอาล่ะ นายรู้สึกไงบ้าง รู้สึกถึง100หรือ1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการฮิวไหม อ๋อเบ้าตาฉันรู้สึกตลกจังเลย เดี๋ยวนะ ลองทำตาให้เรื่องแสงสิ แซน นายนี่อ่อนแอลงทุกวันเลยนะ ฉันเป็นห่วงนะ นายต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อยแล้วล่ะ ฉันอยู่ข้างนายเพื่อที่จะปกป้องนายไปตลอดไม่ได้หรอกนะ ฉันรู้นะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะนะ แซนมาเอาอาหารเย็นได้แล้ว มันจะเย็นแล้วนะเนี่ย เอามาให้หน่อยนะ ฉันไม่เอาอาหารเย็นมาให้นายหรอกนะแซน นายก็มีขานี่ เอาตูดอันขี้เกียจของนายออกมาจากโซฟานั้นได้แล้ว โอ้โอรู้สึกว่านายคงต้องเอามาให้แล้วสินะ แซนกลับมาเอาขาของนายไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เด็กคนนี้วันนี้ดูไม่ค่อยดีเลยฮะ บิงโก เด็กน้อยอยากดูอะไรจริงๆไหม โอ้ยตาฉันก็ยังโอเคอยู่แซนนายทำอะไรกับมนุษย์น่ะ ฉันก็แค่เล่นมายากลใหม่ให้เขาดูน่ะ ไม่ใช่ว่าของแดงๆนะมันจะอยู่ในตัวพวกเขาเหรอ น่าเขาก็ดูชอบมันดีนะ นายนี่ทำอะไรแย่ๆตลอดเลยนะแซน แต่ฉันคิดว่ามันเจ๋งมากกว่านะ แซน เฮ้ยเด็กน้อยไม่ได้คริสต์มาสนะ หวังว่าปีนี้เธอคงจะไม่ซนนะ เพราะว่าแซนต้ากำลังมาไง โอ้โหแซนต้ามันแล้วจ้า คุณช่วยอะไรไม่ได้แต่คุณรู้สึกผิดหวัง ทำไมนายต้องทำงานหนักด้วยล่ะ ไร้สาระใช่ไหม ยังไงซะทุกอย่างมันก็ไร้จุดหมายอะแหละ <laughs> ไม่มีอะไรสำคัญหรอก ไม่ไงโคตรน่ารำคาญเลย นายรู้ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรนะ <laughs> ขอโทษนะ
แซน แซน
เกิดอะไรขึ้นหรอพาเพลัส
อันนายแกล้งฉันน่ะ
<laughs> เธอแกล้งนายยังไงเหรอ
อย่างนี้ไง
โอ้ my god ขอโทษนะพาเพลัส ฉันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ช่วยทำให้ดูอีกรอบได้ไหม
นายก็แกล้งฉันอย่างนี้ไงล่ะ
Holy
อ๋อ
แซนนายยังดีกับฟาวี่อยู่หรือเปล่า โอ้แน่นอนฉันเพิ่งจะรดน้ำเขาไปเอง
ไอสัตว์ประหลาดน่ารังเกียจเอ๊ะ What ทำอะไรของนายน่ะ <laughs> นายยังไม่พอใจใช่หรือเปล่าล่ะ
<laughs>
แย่
Thanks.
ขอได้ไหม
ถ้าแกฉันได้$1ต่อการกระทำโง่ๆของเธอหนึ่งครั้งนะ ฉันก็คงจะซื้อกระถางดอกไม้ที่มีล้อแล้วก็วิ่งไปหาเธอแล้วล่ะว้าววิ่งด้วยความเร็วสูงสุดยอดเลยอีเฮ็ด
<laughs> ก็นะฮะ นี่เป็น comic Undertale ที่ผมพากย์ไว้ทั้งหมดนะฮะ ก็ เป็นฝึกพากย์นะครับ ก็ <laughs> มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะ ส่วนเสียงฟิกที่ใช้เนี่ยฟริกฟริกอ่านไม่ถูกนะฟริก เสียงฟิกใช้เนี่ยเป็นของโซอี้ใน Left 4 Dead นั่นเองนะฮะ เผื่อใครจะแบบเอ๊ะเสียงมันคุ้นๆไปแน่นอนฮะ ได้ยินเสียงโซอี้ชัดเจนถูกต้องนะฮะเพราะผมพากย์ไม่ได้นะ เสียงผู้หญิงมันแบบ ยังไงก็พากย์ไม่ได้อยู่ดีมันคล้ายๆแบบ เป็นเสียงเด็กน้อยๆมากกว่าแต่มันไม่ใช่เสียงผู้หญิงอะนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะก็ หา comic ไม่เจอแล้วนะฮะ ไม่หายากชิบหายเลยเนี่ย โอ้แล้วมันส่วนมากก็เป็น มี fic อยู่ด้วยนะ มันพากย์ไม่ได้ฮะ นะครับ ก็ นี่ก็เป็น คลิป dub นะฮะ คลิปที่2นะ ถ้าเกิดชอบตรงไหนก็บอกด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดหรือไม่ดียังไงก็แนะนำมาได้นะฮะ เพราะผมก็ฝึกพากย์อยู่เหมือนกันฮะ แม่งหนุกชิบหายเลยพากย์เนี่ย โอเค adios บ๊ายบาย